สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับน้องธเนศนะครับ ซึ่งน้องธเนศได้นำพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มบล็อกแม่พิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจียรนัยองค์นี้กันนะครับ พระอยู่ในกรอบทองนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ากล้องขยายให้เพื่อนๆได้เห็นมวลสารกัน เรามาชมพระสมเด็จองค์จริงกันนะครับ ซึ่งเลี่ยมกรอบทองนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ของช่างหลวงวิจารณ์เจียรนัยกันนะครับ
ผมไม่ค่อย
นี่เนื้อที่มีความหนึกนุ่มนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ
แต่ว่าถ้าเจอ
เดี๋ยวชมด้านหลังกัน
ก็จะยิ้มว่าเออสวัสดีอะไรเงี้ยอืม
อันนี้ด้านหลังนะครับ ครับมาดู พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มองค์นี้กันนะครับ พุทธศิลป์ที่มีความสวยงามอีกหนึ่งองค์นะครับ ของช่างหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะครับ นะ มาดูธรรมชาติขององค์พระนะครับ นะมีการงอกปกคลุมของเนื้อมวลสารขาวๆเป็นฝ้านะครับ นี่เส้นซุ้มนะครับ เหลืองๆคือน้ำมันตังอิ้ว นะครับ นี่เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่เส้นซุ้มนะครับ ครับมาดูตรงพระพักตร์นะครับ พระพักตร์ขององค์พระนะครับ เรามาเจอ ขาวๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะขาวๆอย่างนี้คือเม็ดขาวขุ่นนะครับ เม็ดขาวขุ่น นะครับ นี่ด้วยนะครับ เม็ดขาวขุ่นนะครับ นี่ฮะนี่นะฮะเม็ดขาวขุ่นนะครับ เพราะพระองค์นี้อยู่ในกรอบทองนะครับ เราถ่ายทำผ่านกระจกนะครับ มาดูช็อตนี้กันนะครับ อันนี้ตรงพระอุระนะครับ พระองค์นี้มีการ เลี่ยมกรอบทองนะครับ เลยการถ่ายทำค่อนข้างจะยากนะครับ ต้องผ่านกระจก เรามาดูเม็ดมวลสารกันนะครับ นี่คือกรวดเทานะครับ เนี่ย เนื้อมีความฉ่ำมันนะครับ เหลืองๆคือคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ อันนี้เศษพระซุ้มกอนะครับมันเศษพระซุ้มกอกันนะฮะ ครับมาดูจุดนี้กันนะครับ ด้านล่างของพระนะครับ ด้านซ้ายมือเรานะครับ เราเห็นเนื้อหยกนะครับ เขียวๆอย่างนี้คือเนื้อหยกนะครับ ซึ่งองค์นี้ค่อนข้างจะ มีมวลสารที่หายากนะครับ เป็นมวลสารที่เกิดขึ้น จะเห็นเนื้อหยกอย่างชัดเจนนะครับ เป็นพิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะครับ ได้เอานำหยกมาเป็นมวลสารด้วย อันนี้ก็เม็ดขาวขุ่นนะครับ เม็ดขาวขุ่นนี่ก็ เศษพระซุ้มกอนะครับ ครับมาดูช็อตนี้กันนะครับ เห็นไหมครับนี่กรอบทองนะครับ เราถ่าย มีกระจกอยู่ ในเฟรมนี้นะครับ อันนี้เราเจาะผ่านกระจกนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ชัดนะครับ อันนี้มวลสารตรงนี้คือหยกนะครับ เห็นไหมเขียวๆนี่คือหยกนะครับ ด้านบนนะครับนะสี แดงคือเม็ดแดงนะครับ นี่เม็ดแดง นะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะเม็ดดำเม็ดแดง นะครับ อันนี้ก็ ความมันฉ่ำๆคือ นะครับผงตะไบเหล็กไหลนะครับเนี่ย ดำมันๆวาวๆนะฮะ ครับมาดูช็อตนี้กันนะครับ นะฮะ อันนี้น้ำมันตังอิ้วนะครับเหลืองๆนะครับ ดำเม็ดดำๆวาวๆนะครับ เป็นผงตะไบเหล็กไหลนะครับ เห็นไหมครับ พระนี้มีการล้างนะครับล้างลักมาก่อนลงลักมาก่อน เนื้อจะมีความมันวาวนะครับ อย่างเห็นได้ชัด อันนี้สีเทาๆคือกวดเทานะครับเม็ดกวดเทา ครับมาดูจุดด้านหลังกันนะครับมีการ นะครับเห็นเม็ดมวลสารอย่างชัดเจนนะครับ เนื้อ มีความมันวาวนะครับพระล้างลักมา เราจะเห็นเม็ดมวลสารที่เห็นได้ชัดนะครับ เช่นเม็ดกวดเทานะครับนี่ฮะเม็ดกวดเทา นี่ก็เป็น ผงตะไบเหล็กไหลนะครับมีความมันวาวนะครับเศษพระซุ้มกอ ก็อย่างเห็นได้ชัดกันนะครับ ครับสรุปว่านะครับเมื่อนำพระ แม่พิมพ์ของบล็อกของช่างหลวงวิจารณ์เจียรนัย นะครับเข้าไปดูเม็ดมวลสารปรากฏว่าเห็นมวลสารที่มีความสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวขุ่นเม็ดกรวดเทา เนื้อผงตะไบเหล็กไหลเศษพระซุ้มกอแต่ที่สำคัญยังมีเนื้อหยกอีกนะครับ ซึ่งเป็น มวลสารของช่างหลวงนะครับที่นำหยก นะครับช่างหลวงวิจารณ์ได้นำหยกเข้ามา ประกอบเป็นมวลสารของพระสมเด็จด้วยนะครับ ถ้าเป็นเพื่อนท่านใดนะครับชื่นชอบนะครับฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วน้องธเนศคิดว่าพระองค์นี้เมื่อเข้ากล้องแล้วเห็นเม็ดมวลสาร สวยๆอย่างชัดเจนไหมครับ
ก็ชัดนะพี่แต่อันเนี้ยมาจากเป็นร้อยองค์ที่ผมมีอะ อันนี้เป็นองค์ที่สองที่มี
ครับ
อืม
เพราะว่าเนื้อหยกเนี่ยค่อนข้างจะหายากนะครับ เป็นพระที่ สำหรับสร้างไว้เพื่อ ถวายตระกูลดังๆนะครับ ขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่เขาได้รับไปในยุคนั้นนะครับ
อืม
ก็
Material เขาเรียกว่า material ดีกว่า <laughs> มีความพิเศษกว่า
ครับใช่ครับ
อืม
เพราะว่าองค์ประกอบของพระสมเด็จที่มีความที่ สวยงามนะครับ เม็ดมวลสารแต่ละอย่างเนี่ยที่นำมาเป็นมวลสารนะครับที่เก่าจริงๆ
อืม
นะครับ หายาก ถ้าท่านใดมีพระสวยๆครับเรียนเชิญนะครับ มาที่สมาคมนะครับ ถ้าผ่านการ ตรวจสอบแล้วพระของท่าน มีความสวยจริงนะครับเราจะนำมาทำเป็น YouTube ให้ฟรีกันนะครับ และโปรดติดตามคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้แล้วโปรดติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสวัสดีครับ